ฝนจะตกแล้ว ทีนี้มาดู 3 เซต 3 เซตก็มีสูตรที่ เราดูจากโจทย์นะครับ จากโจทย์มันบ่งบอกว่ามันมี 3 เซตคือ A B C เพราะฉะนั้นก็จะเข้าไปในสมาชิกที่มันเป็นสูตรของจำนวนสมาชิก 3 เซตก็มีอยู่สูตรเดียว จำนวนสมาชิกของ A union B union C เท่ากับสมาชิกของ A บวกสมาชิกของ B บวกกันนะ แล้วก็ลบ เซตที่มัน intersect กัน 2 เซตแล้วมาบวกกัน ที่มัน intersect กัน 3 เซตตัวนี้จะเป็นเครื่องหมายบวก ครูก็จำไม่ได้เหมือนกัน ครูก็เปิดดูสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้านักเรียนจะค้นน่ะก็ไปค้น ว่ามันอยู่เรื่องไหน มันจะมีคุณครูใน YouTube เต็มไปหมดเลย ก็สามารถที่จะเอาโจทย์ตัวอย่างจากข้อนั้นนะครับ มาประยุกต์กับโจทย์ของเรา เพราะฉะนั้นข้อ 7 ก็จะเป็นแนวเดียวข้อ 8 นะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูจะทำให้ดูข้อ 7 ข้อเดียว ส่วนข้อ 8 เนี่ยต้องเรียนรู้เองนะครับ เริ่มทำ <coughs> อันนี้คือข้อที่ 2 อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ <coughs> หนึ่งแล้วก็วาด ไปก่อนมั้งนะ วงกลม 3 วง ช่อง 7 สี มีกรอบ ครับ มีกรอบ แล้วก็ นี่คือ A นี่คือ B นี่คือ C ใส่สมาชิก NA เขาบอกมาแล้วคือ 55 แต่เราใส่ไม่ได้ นะใน นี่ใส่ไม่ได้ครับ ตัวที่จะใส่ได้คือน่าจะเป็นตัวที่ แต่มันมี 2 เซต intersect มันใส่ได้เลย แต่ intersect คือส่วนนี้นะ แต่มันไปเกยกับส่วนนี้ด้วย เพราะฉะนั้น 2 เซตก็ใส่ไม่ได้ 3 เซต ก็จะมี 3 เซตที่เราใส่ได้คือตรงนี้ครับ NA intersect B intersect C ตรงนี้คือ 10 มันคือช่องนี้ 10 เขาบอกมาให้แล้วครับ โอเค อันนี้ผ่านนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น ก็มาไล่ดูว่า B intersect C B intersect C คือช่องนี้คือ 16 ตรงนี้มา 10 แล้วนี่คือ 6 นะ ผ่านครับ A intersect C คือ A intersect C คือช่องนี้นะครับ นี่คือ 12 นี่คือต้องเป็น 2 โอเคนะ A intersect C ผ่าน A intersect B คือตรงนี้ กูไฟดามาดูด้วยดิ
ฝนตก
คือตรงนี้คือ15นี่คือ5โอเคนี่5เพราะฉะนั้น55 NA คือ55ได้แล้ว NA คือ55มันก้อนนี้
ก็ต้องลบ5ลบ 10ลบ2
ก็เอา อะไรนะ
55ตั้ง
รวมกันเป็น55ทั้งหมดอ่ะ
ลบ
อันนี้เป็น 15ก็ตรงนี้55มันลบกับอีก3ตัวนี้บวกกัน55ลบ17นั่นเองใช่ไหม
17 38
55มันนี่38นะ55ลบ17เหลือ38นะกูไม่ลบนะ38นะครับ ผ่านเพราะฉะนั้น NB ก็คือก้อนนี้ ก็คือ40ลบกับ15บวกกับ5บวกกับ6นะครับ
21ใช่ไหมก็19
ก็คือ40ลบ21ใช่ไหมก็คือ19ครับ19ผ่านนะ
ใช่
ข้อนี้ง่ายง่ายมากครับ รู้หมดแล้วครับ ทีนี้ก็มาวิเคราะห์ ยูเนียนนะรู้ไหม C 30 ตรงนี้10นี่คือ C 30คือ30ลบ18
ก็เหลือ 12
นะ 12ใส่วิเคราะห์ใส่ไป
A union B union C ก็คือตรงกลางใช่ไหม 10
เขาไม่ได้บอก U มั้ง ข้อนี้ไม่ได้บอก U มาให้
ไม่มี U
U ข้างนอกก็ไม่มี
ไม่มี
มัน A union B union C ก็เอาทั้งหมดมาบวกกันหมดเลย
อ๋อทั้งหมดเนาะไม่ใช่
นะครับ
intersect
เพราะนั้นข้อ1เนี่ยก็ต้องตอบอะไร ข้อ1 N A union B union C ก็เท่ากับบวกกันหมดเลยอ่ะ ก้อนที่เป็นของ A ยึดก้อน A 55 55บวกกับ19บวกกับ6บวกกับ12มา บวกกับ31บวกกับ37ใช่ไหมบวกกับ37ก็เท่ากับ เท่าไหร่นะลงท้ายได้2ก็เป็น9 92เนาะ92คิดเลขผิดก็ ไปเช็คนะครับ ส่วนจำนวนสมาชิกของ NA Union B Union C ทั้งหมด Complement ก็คือไม่เอาใน A Union B Union C ก็คือไม่เอาในนี้ ก็ไม่มีอ่ะเพราะ U เขาไม่ได้บอกมานั้นข้างนอก U ก็ไม่มี ถูกไหมเนี่ย
เป็นเซตว่าง
ก็ไม่มีสมาชิกก็คือ 0น่ะ
ศูนย์ อืม
ก็ต้องตอบว่าจำนวนสมาชิกคือนับจำนวนสมาชิกนับแล้วคือ0ก็ต้องเท่ากับ0ตรงนี้ ไม่ใช่เซตว่างนะนับแล้ว
อืมอืมเดิม
N A intersect B intersect C complement ก็ ในเมื่อตรงนี้มันคือส่วนตรงกลางเนี่ยช่อง 7 4 ตรงนี้
นอก คือ 10
ก็คือไม่เอาในส่วนนี้ก็คือข้างนอกหมดเลย ก็คือเลขทั้งหมดบวกกันยกเว้น10เนี่ย ก็เอาก็คือเทียบกับเอา92เนี่ย
ลบ10
ลบ10นั่นเอง
ข้อสาม
นะ ข้อ3ก็ N A intersect B intersect C complement ก็คือ92ลบ10นะไปนั่งวิเคราะห์ดูนะ
เท่ากับ 82
ห้องสุดท้าย A complement คือไม่เอา A intersect กับ B intersect กับ A C com อยู่ส่วนไหนกันเนี่ยต้องระบายก่อนนะส่วนไหน A com คือข้างนอก A ข้างนอก A intersect กับ B
Intersect B ก็คือ19กับ 6
ข้างนอก A intersect กับ B
ก็19กับ6ใช่ไหม
ก็คือ19กับ6
อ่า แล้วก็ไป intersect กับ C com
intersect กับ C com เมื่อกี้เนี่ยคือ19กับ6นะตรงเนี้ย19กับ 6 บวก6แล้วก็มา
บวก 6
intersect กับ B ส่วน 19กับ6เนี่ยซ้ำกับส่วนที่
C
C com ตรงไหนบ้าง
ซ้ำก็คือ6
C com คือตรงเนี้ย C คือไม่เอา C ก็คือข้างนอก
ก็ต้อง19อย่างเดียว
ก็ต้อง19อย่างเดียวก็ตอบ19งั้นจะอาจจะมองภาพเป็นซ้อนๆนะ
อืม
นี่ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่าตรงนี้นะ ก็ไปเข้าใจความหมายของพวก A complement กับ intersect พวกนี้ก่อน A complement คือไม่เอา A เอาตรงนี้ก่อนก็ได้คือไม่เอา A intersect กับ B intersect กับ C com เนี่ยคือตรงไหน ไม่เอา A มองยากไหมเนี่ย ไม่เอา A แล้วก็ไม่เอา C
ยาก
มองยากต้องมองซ้อนกันนะแต่มองเมื่อกี้เหมือนมองง่ายกว่านะใช่ไหม
อืมมองทีละ
A
ตัว
ระบายเป็นสีส้มก่อนก็ได้สมมติจะพยายามอธิบายนะ ไม่เอา A intersect กับ A complement คือส่วนนี้ครับ ส่วนที่เราระบายนี่นะ
มันเปิดเบาเลย
คือนี้ครับ ระบายทั้งหมดนะฮะในสีเหลืองนะคือไม่เอาก้อนนี้ครับแต่มา intersect คือซ้ำกับส่วนที่เป็น B B B คือไหน B คือนี้
สีเขียว
เพราะฉะนั้นไอ้สีเหลืองที่ซ้ำกับ B ก็คือน่าจะเป็นส่วนนี้เนี่ยใช่ไหมสีเขียวตรงนี้ครับ เห็นไหม ก็คือ19กับ6ทีนี้ C complement
ก็คือนอก C
C complement ก็คือนอก C เอาสีไหนเนี่ยสีชมพูอะ นอก C อย่าลืมนะเมื่อกี้คือสีเขียวแล้วนะนอก C นอก C ตรงไหนเป็น C เห็นไหมครับนอก C
ไม่เอา
นอก C คือไม่เอา C อ่ะ เห็นว่าที่เราระบายนี้เราก็ระบาย เปล่าๆสีขาวเปล่าๆแต่เราจะระบายซ้ำกับสีเขียวที่ก็คือส่วนที่เป็น ส่วนนี้ครับเนี่ยส่วนเนี้ย
เขียวกับชมพู
เขียวกับชมพูตรงเนี้ยคือส่วน9 19เนี่ยไปฝึกเอาไปดูครับครูคนไหนที่อธิบายเรื่องนี้ง่ายก็จะใน YouTube มีครับมันต้องตอบ19ครับโอเคครับ